สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถมือแรกหายากมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันเจ็ด ค่ะ รถสวยสภาพดีนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ พับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัย power ค่ะ เกียร์ออโต้ค่ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถไม่เคยติดแก๊สมาก่อนค่ะ เครื่องเดิมค่ะ ภายในสะอาดมากๆเลยนะคะ เจ้าของเก่าดูแลรักษารถมาดีมากๆเลยนะคะ เจ้าของเก่าไม่เคยกินขนมในรถเลยค่ะ ไม่เปื้อนเลยนะคะ หายากมากๆเลยนะคะคันนี้ใช้เงินออกรถ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ใครกำลังมองหารถสภาพสวยๆนะคะ ร้อยคันมีคันเดียวนะคะ แนะนำรถคันนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ขับดีมากๆเลย บอดี้สวย สีเดิมทั้งคันเลยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุเด็ดขาดเลยค่ะอันนี้รับประกันให้เลย หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใช้เงินออกรถ หนึ่งหมื่น บาท ผ่อนเดือนละ ห้าพัน บาทนะคะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันเจ็ด ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ